ที่นี่คือ BYD ส.อรุณกำแพงเพชร นี่แค่เป็นภาพบรรยากาศส่วนมอบส่วนหนึ่งบรรยากาศของทีมงานของเรา งั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
สำหรับผมก็คือเรื่องของระยะทางครับ ผมเน้นตัวพรีเมียมเพราะว่าระยะทางได้ได้เยอะครับ แล้วก็ที่สำคัญศูนย์ค่อนข้างทั่วประเทศครับ ส่วนของพี่เซลก็ให้คำแนะนำดีมากเลยครับ ตั้งแต่ผมเดินเข้ามาก็เขาก็ให้คำแนะนำดี บริการดี แล้วก็ถามไปตอนดึกๆเขาก็ตอบไวมากเลยครับ <laughs> ครับ
ทำให้เรา คิดถึงเรื่องของ การประหยัดพลังงานนะครับ เนื่องจากใช้รับส่งลูกทุกวันนะครับ ก็เลยอยากลองมาเปลี่ยนรถรถใช้ไฟฟ้าดูบ้างนะครับสาเหตุที่เลือก BYD เนี่ยก็ research มาหลายยี่ห้อแล้ว BYD เนี่ยค่อนข้างที่จะดูมีมาตรฐาน
ที่ดูมานี่ก็ จากแบรนด์แบรนด์ดี ศูนย์บริการเยอะ เซลล์นี่ไปเจอที่พิโลกครับบริการไปทดลองขับแอตโต้ เซลล์นี่ไปถึงที่พิโลกเลย ก็เลย ได้ติดต่อติดต่อไว้แล้วก็ ตัดสินใจที่จะ ดอลฟินครับ
ความรู้สึกคือราคากลางๆครับยังจับต้องได้แล้วก็พอมา test ได้ก็รู้สึกดีครับเซลล์ที่นี่น่ารักแล้วก็ก็เลยตัดสินใจจองแล้วก็ออกรถเนี่ยครับอยากให้ลองเปิดใจมาลองมาลองขับดูก่อนก็ได้ครับเราจะรู้ว่า มันขับขี่ดีแล้วก็ปลอดภัยมันไม่ได้อันตรายอย่างที่ทุกคนคิดครับ